อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท แปดสิบห้า นะจ๊ะ วันนี้เราขอมาลงอัปเดตกันไวๆนะคะ พอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลูกค้าทักกันเข้ามาเยอะเลยว่าอยากได้สายเอ็นมัสตาร์ดนะคะ พอดีหมด นี่เพิ่งมานะ แต่ว่ามาไม่เยอะนะคะ เบอร์หนึ่งประมาณสิบม้วนเท่านั้นนะคะ อ่า มาแล้วนะ นี่เราก็มาลงอัปเดตกันไวๆนะคะ ตัวนี้ก็นะครับแกออกออกทริปเยอะนะคะ ช่วงนี้เหยื่อเฟียบผงก็ออกเยอะนะคะ เอ็นมัสตาร์ดก็ออกเยอะมันก็จะหมดนะคะ อ่ะ มีเบอร์สิบห้าปอนด์นะคะ เป็นสายมัสตาร์ด สีขาวนะคะ สีขาวนะ ของแท้เลย เริ่มต้นที่สิบห้าปอนด์นะคะ สิบห้าปอนด์โหลด ม้วนหนึ่งจะเป็นหน้าตัด ศูนย์จุดสามแปด นะคะ ความยาวต่อม้วน แปดร้อยแปดสิบ เมตร เยอะมากนะคะ อ่า ม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ยี่สิบ นี่ ยี่สิบปอนด์นะคะ ศูนย์จุดสี่สอง หกร้อยสามสิบ เมตรนะคะ สีขาวเหมือนกัน สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ยี่สิบห้าปอนด์นะคะ ศูนย์จุดสี่หก นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ นี่ ม้วนสีขาวเหมือนกัน ม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สามสิบปอนด์นะคะ ศูนย์จุดสี่แปด นะคะ หน้าตัดนะ สามร้อยหกสิบ เมตรนะคะ นี่ สีขาวมองเห็นง่าย สีขาวเนี่ยจริงๆลูกค้าหลายคนแบบชอบกันมากเลยนะ เพราะหนึ่งอ่ะปลาไม่ระแวงนะคะ แล้วสองเนี่ยเราอ่ะเช็คสายได้เวลาเราตกปลากลางคืนนะคะ มันจะเห็นง่ายขึ้น ถ้าใช้ขาวใสเนี่ยก็อาจจะมองลำบากเนาะ อ่า สี่สิบปอนด์นะคะ ศูนย์จุดห้าหก สามร้อยสิบ เมตรนะคะ ต่อม้วน ม้วนหนึ่งสามร้อยสิบ เมตรนะ สี่สิบปอนด์ ห้าสิบปอนด์ แล้วก็หกสิบปอนด์เนี่ยจะม้วนละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต่อไปก็ห้าสิบปอนด์นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งหก สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ สีขาวเหมือนกัน ม้วนละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วไซส์มาตรฐานที่แบบสายปลาบึกพิชิต หนึ่งร้อยยี่สิบ โลนะคะ หกสิบปอนด์นะคะ ศูนย์จุดหกหก หน้าตัด ศูนย์จุดหกหก นะคะ ม้วนหนึ่ง สองร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ สามร้อยแปดสิบบาท ส่วนใหญ่เขาก็จะ ถ้าเป็นรอกตกปลาบึกอ่ะ เขาจะซื้ออย่างเงี้ยมันจะกอได้เบสหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะเหลือสายอีกประมาณ ประมาณใส่สปินได้อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ใส่เบสได้แค่ตัวเดียวนะ ถ้าหนูจำไม่ผิด ถ้าสปินเนี่ยมันจะแบ่งได้ประมาณตัวหนึ่งแล้วก็เหลือตัวเล็กมาเหลือนิดหน่อยนะคะ เอาไว้ผูกสายชิ่งได้ อ่า นี่เราก็เรียงขึ้นเรียบร้อยก็มาถ่ายกันไวๆนะคะ สั่งซื้อสอบถามนะคะ ทักเข้ามาด่วนนะคะ ว่าเหลือไหมอะไรยังไง สั่งเบอร์ไหนเราพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ในช่องแฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท แปดสิบห้า นะคะ แจ้งไปเลยเนาะ แจ้งน้องแอดมินเขาไปเลย เอาเอ็นมัสตาร์ดกี่ปอนด์กี่ม้วนนะคะ น้องเขาจะได้เก็บของให้ถูกนะคะ แล้วก็จะได้สรุปยอดให้นะ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาททั่วไทยนะคะ โอเค โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ